ครับผมก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ กลับมากับซิมทอนไซล่าอีกแล้ว แล้วก็ วันนี้จะมาเล่นเกม Dream League soccer สองพันสิบหก นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยผมเพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่นานแล้วก็เลิกเล่นเลย ก็ได้ตกแต่งเอ่อชุดของตัวเองนะฮะ นี่คือชุดของผมไปเลย ผมตั้งชื่อสโมสรผมว่า Real Thunder เอฟ ซี ลองมาดูซิว่าผมจะชนะแมตช์ได้ไหม เพราะผมก็เป็นคนที่เล่นไม่ค่อยเก่ง แต่ก็เริ่มฝึกเล่น ขึ้นมานิดหน่อยแล้ว โอเค นะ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  โอ้ยเชี่ย เย่ เย่เย่เย่
Relentless today. The pitch does seem to be holding up well.
อืม อืม ส่ง
Passed inside.
สัตว์
To get that one away, and they have. Well cut out.
เชี่ยเอ้ย
Determined challenge there.
ชิบหายแล้ว อืม จิ้มแม่ง เย็ดเป็ดใบเหลือง เฮีย
Oh, and it's the first card of the day, and it's yellow.
อือหือ เอ๊ะ ฮึจ่อ ฮึด ไม่ล้ำหน้า อือ
Comes in. Can he get it? Good effort.
โอ้ย ไม่เข้าอีกสัตว์เอ้ย ห่วย ช่างแม่งเหอะเมื่อกี้โคตรแบบ
By the keeper. Sends it long. Well cut out.
อืด
Suarez.
เชี่ยเอ้ย โอ้ย
Oh, determined
เอ้ย
Well intercepted.
สัตว์ คุยไปไกลๆส้นตีนกูเลย ไอ้ลูกบอลหน้าโง่ จิ้มแม่ง เป็นไงล่ะข้าสามารถทำให้เจ้าบาดเจ็บได้ ส่งใกล้อย่างนี้มันไม่ดี ฮึด อืม อือ ว้าว fuck โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ย นั่นมันก็โดนใบเหลือง ฮึ ข้าหวังว่ามันจะเข้า โอ้ย อีกลูกหนึ่งเฮีย มึงจะมองไปหาดาวอังคารเหรอไอ้สัตว์ เว้ย ไอ้คุย เงอะเลย มึงส่งแค่นี้เหรอ ปัญญามึง มีแค่นี้เหรอ <laughs> ฮะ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 เก๋เอ้ย ไปแล้วไปแล้ว อุ้ยเหี้ยเอ้ยพลาดซะได้ นี่แน่ แอะ
It's with the captain. Well intercepted. Sends it long.
อุ้ยเหี้ย สัตว์ เอะ
He's onside here.
อือสัตว์
Saved by the goalkeeper. That's it.
อือเชี่ยเอ้ยมาหมดครึ่งเลยตอนนี้ โอ้ย สัตว์ วู้ หมดอารมณ์
Second half, another forty-five minutes to enjoy.
อืม กูนี่หัวร้อนนะ เชี่ย ควยเอ้ยมันจะ สัตว์ เหี้ย นี่เนี่ย สงสัยส่งไกลเกิน
Oh, good save.
เอ้าเป็นเหี้ยอะไรของมึง
They have the ball again.
อือ
Oh, determined challenge there.
สัตว์เอ้ย
Well cut out.
หัวควาย
The defender now.
นี่เนี่ย
That could be painful.
ฮะใบเหลือง
Be a booking. Yellow card.
ฮะ ไม่ทำอะไรข้าหรอก เจ้าใบเหลืองเนี่ยมันเป็นก็เป็นแค่กระดาษสีเหลืองๆธรรมดา แต่ถ้าใบแดงนี่เริ่มมีเรื่องแล้ว สัตว์
He showed a bit too much to the opposition.
เฮีย อืม เออ สัตว์เอ้ย โอ้ย สัตว์เอ้ยกูนี่เครียดกับเกมนี้จริงๆ กูเกลียดเกมนี้ สัตว์ สัตว์
Oh, that was close.
สารวัตร
Gets the
ตูมไอ้เหี้ย สัตว์ ไอ้เหี้ย
Can they make something of this?
โอ้ยนี่มึงล้อกูเล่นใช่ไหมเนี่ย
Oh, here's Lucas.
โอ้ยมึงเตะไปหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์
Let's take another look at that.
โอ้ย อืม เริ่มหัวร้อนแล้วกู เออ
Long ball then.
สัตว์เอ้ยกูไม่น่าเกิดการเลยกู โอ้ยกูเบื่อเกมนี้จริงแต่ก็ไม่มีอะไรแคสว่ะ
Oh, he steps up to steal the ball.
สัตว์ จง ฮึบ อึะอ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 ะ
Close.
ฮึสัตว์เอ้ย
Close lead here.
ทุย โถ่เอ้ย เรานำแค่หนึ่งเองอ่ะ เอ๊ะ ซัด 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 เฮีย full time อย่างน้อยเราก็นำหนึ่งศูนย์นะครับผม แล้วกูจะมาสุภาพอะไรตอนนี้เนี่ย ในแมตช์นี้แบบ กูนี่พูดทั้งสัตว์ทั้งหัวควายทั้ง <laughs> โอเค ไอ้ดำขายดากมาทำไม โอเค win match ได้สิบเหรียญ goal score ได้หนึ่งเหรียญ clean sheet ได้สองเหรียญ home stadium bonus สี่เหรียญ ทั้งหมดได้สิบเจ็ดเหรียญ เราอยู่อันดับสองเหรอเนี่ย โอเคนะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ใครชอบให้ผมพูดคำหยาบอย่างนี้ก็กดไลค์กด subscribe ถ้าคนไม่ชอบก็ ก็ขอไลค์ขอ subscribe ด้วยก็แล้วกันครับ ก็ผมไม่รู้เหตุผลอย่างหนึ่งตอนที่ผมพูดก็คือ ทำไมยอด sub กูมันเพิ่มขึ้นหนึ่งคนแล้วลดแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลดแล้วขึ้นแล้วก็ลดแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลด กูงงมากเลยเนี่ย จากยี่สิบเจ็ดไปเป็นยี่สิบแปดยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบแปดจนตอนนี้ยี่สิบเจ็ด นะครับผมก็ขอฝากเอาไว้ด้วย ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ See you next day สวัสดีครับ